ชี้ตังเมโป้ง อ้าวให้กูกลางสบาย
อ้าวให้กูริมคนเดียว ควย
<laughs> หลวงพี่ปกป้องน้องๆเอง เกมนี้จะตึงหน่อยที่จะเจอเปต้า มันแรง แรงมากด้วย แต่ลิงเรานี่ดิ อย่าบอกนะต้องป่าไม่เป็นน่ะโดนแย่งบูกูร้องเลยนะ แจ๊ะ โอ้ย นะ นิวต้องระวังมันช้าในป่าด้วยปะเนี่ยชิบหาย เนี่ยขี้ออกขี้ออก ดับ ไอ้เชี่ยฟับวายว้าววาย อ้าวลิงกูไปแล้ว ดูแล้วน่าเป็นห่วง มากๆ ตัวตรงไม่น่าตายเลยเสือกตาย เอาได้
ห่วยเอ้ยทีตานี้ไม่มีใครฟาร์มกันในสัตว์คลิปเหลือ กูละปวดใจเวลากูเล่นทีไร
มันไม่เป็นไงลิงอ่ะ พอ ป่าไม่เป็นงานก็เงี้ย เรียบร้อย นาคอสมาถอยสิลูกถอยสิลูกกูไม่อยู่เด้อกูไม่อยู่เด้อ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ยอนกูโดนยอนกูโดน แหม่คนไม่เป็นนี่ก็ไม่เป็นจริงๆ โหให้น้อยยอนชนะไปแล้วเนี่ย แต่ยังไม่จบยังไม่จบใจเย็นเพื่อน หลวงพี่กูเทพ
กูไม่ได้สนกูสนมึงกับกูแค่นั้นเอง
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหล แตะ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  โอ้โห ห่วย เอายอนมาป่าอย่างดีกว่า ช็อกในทีม น่ายอนกูไปต่อแน่ๆจากทรงแล้ว ดูจากสเต็ปแล้วก็ ไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวพี่จะเก็บให้เอง หลวงพี่กูกลับบ้านอย่างเดียววะเนี่ย รอมีของก่อนเดี๋ยวส่วนทีเดียวจบ วิ่งไปปกป้องยอนดีกว่ากูอะ แตกแล้วกลางอะ มันน่าจะได้ป้อมขวากันดีประเด็นทีมเราเสือกเอาไม่ได้หายเจอแพนด้าให้ตัวเดียว โอ้เบาๆ เมาแล้ว ไม่กูไม่อยู่ กูไม่อยู่เฮี้ยงบวกกันจังเลยอะ
กูจนปัญญาให้กูช่วยมันนะไม่ยอมเนี่ย ยังตายอีกเหรอ
ปล่อยปล่อยเฮ้ยได้นาคอนมาคุ้มละ พากูจะเสียสถิติอะเนี่ย ไม้สัตว์ไม้สัตว์ ไม้สัตว์ต้องฆ่ามั่งละต้องฆ่ามั่งละ แพนด้าน่าจะเอาได้เอองั้นดิวะ มีแพนด้าเป็นกำลังใจให้กับทีมอยู่ หายห่วงเพื่อน <laughs> ถ้าแกว่งแมลง
มึงยังไม่มากันอีกเหรอวะเนี่ย
ถอยมาก่อน ถอยมาก่อนนะถอยอย่างเดียวนะกูกำลังวิ่งไป นิดเดียวลิงน่าจะเก็บได้ ลิงเก็บไม่ได้ก็นั่นแหละ แปลว่าเล่นเป็นอยู่
มันเป็นตรงไหนวะเลือดมันปิ่มขนาดนั้นนะเพื่อน
<laughs> ไม่เป็นแล้วแหละลิงกูอะไม่เป็นแล้วแหละ กูต้องวิ่งออก ชี้ตั้งเมโป้ง ไม่ตายไม่ตาย ใจเย็น ปฏิเสธพ้อง มึงรีบโหวตจังวะชิบหาย
ไอ้พวกมันลาวไงเพื่อน
<laughs> มาลดดาวโดยเฉพาะ โอ๊ยเจ็บจุงเบย อ้าวคุณแม่กูโทรมา ป้าบป้าบป้าบ
เฮียดีใจที่ผายตาทำไมตอนนี้กูไม่เล่นยอน
นั่นดิ <laughs> เจอลิงโชว์สถิติไปช็อกเลย ไม่แปลกเลยมึงชนะศูนย์เนี่ยฮะ กูจะไม่ยอมให้ใครมาลดสถิติพระกู กูจะดันให้เอง ไม่มีใครดันกูก็จะดันของกู วาร์ปก่อน ไปปกป้องเพื่อนดีกว่า ดูแล้วเพื่อนจะแจกรัวๆ ลิงลายต่อไปวะเนี่ย มาดิ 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 สวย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  นิดเดียว skill กูมาช้าไปนิดเดียวเอง แต่ดูแล้วอนาคตแม่งมืดมนจริงๆว่ะเกมนี้น้อย กูรวยสุดในทีมเลยอะ ปั๊บ แต่ป้อมยังไม่แตกเพื่อนหายห่วง <laughs> จบเกมก็ report ลิงไปเฮีย AFK น่ะ บอกน้องๆก่อน นี่ส่งกำลังใจให้กับทีม Overflow เลยอะ <laughs> อีเหี้ย ลิงกูแม่งมาแจกโดยเฉพาะ แต่กูจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าต้องเจอกับอะไรก็ตาม เพราะกูคือชิตังเมโป้ง รวย <laughs> สวยสวยสวยได้เทียร่า ย้อนยิงดิวะ โอ้โหย้อน damage เบาชิบหาย ปกติมันต้องตายแล้วนะ damage แค่นั้น <laughs> เห็นความมหัศจรรย์ งี้แหละไม่ยอมดู channel กูไงเป็นงี้เลย ต้องไปติดตามนักซีเกมมิ่งนะเนี่ย แล้วยอนจะเทพ
กูทำเต็มที่แล้วเพื่อน
report นะ สัตว์มาดิ มาดิ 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 คนจริงเนี่ย คนจริง 2012ไอ้เชี่ยพากู
กูเห็นย้อนธนูไม่โดนเลย
เกมยังไม่จบเพื่อน กูจะแบกให้เอง คาดว่าจะทำได้ แม่งตอนแรกอุตส่าห์ยังรอ ตุ่มตุ่ม ลิงมันกดตีคลิกๆรัวๆเลยน่ะ มันจะไปฆ่าใครได้วะน่ะ เดินอึกอักอึกอักงั้นน่ะ มาเฮียวปกป้องละ ไม้สัตว์ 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 อะไรอะไร ได้แค่นั้นแหละไอ้สอง ไม่ถึงกูเนี่ย
อันแล้วพอกันอันแล้ว โอ้โห
ใจเย็นๆ เลือดมันยังเต็มอยู่เลยอะ โอ้โหเฮียกูน่าเกินอันติ ตายเลย เรียบร้อย KO เฮียพากูแพ้
ทำไงได้วะเหี้ย
เสียใจอะ
ลิงกับยอนอะสุดยอดอะ กูลุกขึ้นบน report เลยสัตว์
มาแล้วชีตังเมกู ม่วงอี